ถ้าเราอยู่ได้ด้วยคำว่าพอ พอแล้วกับการแข่งขัน การประกวด การแข่งแย่งชิงดี เราก็มีความสุขกับสิ่งรอบตัวของเราได้ เพราะสิ่งที่คุณหาให้เจอนอกจากอิสรภาพในชีวิตแล้ว นั่นก็คือความสุขในการดำรงชีวิต ความสุขของชีวิตแค่คำสั้นๆสามคำที่ฟังแล้วแสนสบายใจ คำว่า พอใจ เข้าใจ และสบายใจ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง มันก็แค่เรื่องราวธรรมดาธรรมดาของชีวิต มองความสุขเล็กๆทุกสิ่งที่มี แล้วเราจะรู้ว่ามีความสุขมากมาย อยู่รายรอบรอบตัวของเราเองเสมอ เก็บไว้เป็นความรู้สึกพลังบวก